เก็บอันห่านก็ยังบ่ทันหนีอยู่แหมมาบ้านขอบัดประทานล่างหน้านะอ้ายเจ้าคือว่าเจ้าสิบ่เบิ่งหมอลำอ้าแต่งตัวแล้วพวกเจ้าคือผู้ดีแต่บ่เว้นคือบ่ผู้ดีอยู่หั่นเสื้อปานเก่าเสียกับตัวเก่าเขียนมาเป็นสีกาแฟเสียขาวเพิ่น
<laughs> เกียงรูปอุ้มด้วย
ไปลำมันไปลำมาหั่นล่ะบัดนี้บัดไปล้อมอันในวัดแหมบัดไปล้อมเอากุฏหลวงพ่อ
เอาเอาเอาหัวโอ้ยว่ามันสังกะสีอะ
ไปล้อม ล้อมล้อมหม้องหมอลำอยู่แหมเออละล้อมล้อม
มองมองแต่งตัวข้างหลังหันนั่นเห็นปะ
เออ
เอาแต่กี้เจเป็นหมอลำบ่
แม่นหัวก็เซาบัง
อืม มัน
เซาได้
เจ๊ไปกับคณะเด้อครับ
มันเกิดบ่ทันมันบ่รู้จักหยัง
หมอลำซิ่งบ่หรือหมอลำหมู่
หือส่ำหมู่นี่ล่ะไปนำระเบียบนำประถมหมดนั่นล่ะเป็นมาอยู่โดนกว่าหมู่หงส์เหินหมอลำบ้านกง
โอ้ โอ้ ครับ
นั่นล่ะอยู่แปดปีเซ็นสัญญากันหกปีเพิ่นเลยซื้อตัวอีกสองปี
อืมมาตรฐาน
เพราะว่า อั่น เพิ่นย้านออกย้านบ่มีตัวยั่งเพิ่น
สิบ่มีตัวหลักมันบ่
เออโอ๊ยผู้ใดซื้องัวมา
เจมีงัวจักโตนี่
มีห้าโอ๊ยว่ามีลูกพร้อม
ควายล่ะ
ควายมีสิบสี่ติ
ป้า
สิบสี่ฮะ
แม่แล้วรัก
ตัวน้อยน้อยแน่ๆมันขึ้นไปทางนั้นเลย
หลายอยู่เด้ช่วงเราไล่ออกไปเห็นอยู่เต็มเลยเต็มถนนอยู่เนาะ
อืม
คันออกลูก
ว่าแจ็คสามสิบคือบ้านที่ดู
ตะกี้คันก็ขายออกเรื่อยนะเนาะมีเงินเล่นไฮโลเนาะ
<laughs>
ว่าบ่เล่นปาดโธ่เป็นหยังสิบ่เล่นงานยายต้องมาก็เฮาตัวเล่นสอดแจ้งพู้นมื้อแรกกี่รุ่นเดียวกัน
เนาะยังคือตาย
ตายตายหมดแล้วติ
เฒ่า
สวัสดีดวนพุด
บักบักหนุ่มแดนไกลนี่ก็ตายก็จัดนำกันพร้อมกันผู้ใหญ่บ้านผู้ดุกเลาก็เฒ่าเลาก็ตายผู้ใหญ่บ้านพินเพียกก็ยังแต่ไอ้หนุ่มสกล
ตะกี้เจ๊ใส่ชื่อว่าอีหยังตอนจัด
สาวภูเวียง
เบ้ยสาวผู้เวียง
เออแต่บ่เคยเคยได้ยินเสียงเด้แต่บ่รู้จักเออ
คุ้นๆอยู่แม่นบ่
อืม
ฉันทั้งฉันบ่เคยสนใจฟัง
บ่แต่สมัยแต่กี้วิทยุมันดังเด้เนาะผู้ใดก็ฟังเด้
เออ ถ้าฉันเป็น
มันบ่มีอันนั้นเด้
เออ
สาวภูเวียงจัดอยู่หกปี
แฟนคลับหลายว่าซั่นบ่แม่นติสาวภูเวียง
หลายคักแรง
อืม
ห่าลางมื้อชวนฮอดหมู่ไปเล่น เล่นในห้อง
ห้องห้องอัดเด้อ
ห้องอัด ห้องอันนี้ห้องส่งเปิดเพลงแต่ละหาเพลงซ้อม
เปิดยาวไปแม่นบ่
เออเปิดเพลงไว้แล้วแล้วบัดนี้อือเล่นไพ่กันอยู่หั้นทั้งกินตำบักหุ่งเอาเพื่อตำข้อหมาเห่าหรือไม่เพื่อเป็นลอยมาลงน้ำ
เปิดเลี้ยงกันไว้
เอ้าอื่นไปไล่ไปอื่นไป
อืมเห็นไหม ไอ้ห่าน ไป
สถานสวัสดีคนบ่
มันฮ้อน
คันสวัสดีคน <laughs> ก็เลยเซาเป็นแหมดีเจ
สวัสดีอยู่ยังศาสตร์ว่าซั่น
สวัสดีจน เป็นลมผุนตัว
<laughs> สวัสดีแล้วเป็นลม
เอาผู้ใดเอาอหย่างบ้างเลยนะฮะ
เพิ่นเพิ่นยายป่องใส่ด่างยังมา
โอ้ตำฟ้านตำฝังว่าอันถ้ากล้วยเป็นอันลงน้ำจืดนี่เอาเลยเด้อว่าสันนี้แต่มันสิชวนเราเสียกไปละสัน
บอกเพิ่นมาโชว์โชว์วิวเอาปลาให้เจ้เบิ่งดูนี่
มันมีป่าบ่ล่ะ
จากแล้วแล้วเราลงอยู่มื้อเช้านี่จำแจมจำแจมอยู่
บ่ได้ปรับบ่ได้ปล่อยแม่นบ่
บ่จ้ะ
อืมแต่ธรรมชาติ
พ่อใหญ่ปองเจ้มาถ้าเบิ่งเจ้าอาบน้ำเจ้ามาอาบน้ำโชว์ดู
<laughs>
ตำฟ้านไปไสว่าว่ามันมันขึ้นไปใส่ขึ้นมันมาลอยลงเนี่ย
หิวน้ำ มันมาดูดน้ำมันก็ลง
แล้วซุมื้อนี้แสดงบ่ฟังอยู่
จัดหลายนี่จัดหลายอันนี้คือหยังหลายขึ้นคือหยังไป
โอ้ หลายรายการแม่นบ่
อืม
เงินได้จั่งใดเจ้
เงิน เงินได้นำสปอนเซอร์เราได้เสียให้ค่าสถานีพร้อม
อืม อืม
โอ้ เช่าห้องส่งเพิ่นจั่งซี้ติ แล้วเราก็หาสปอนเซอร์มาจัดเอา
แฟนเพลงคือสิซื้อของไปฝากดีเนาะ
ก็สิซื้อไปอยู่มีแต่ส่วนมากมันสิมีแต่พวกผู้บ่าวขี้เหล้าคือจั่งข้าวฟ่อง
<laughs> ดีดีบ่มีเลยแม่นบ่ ป้าต้องว่าจั่งซี้
ของดีคัดออก
<laughs> ของดีบ่มีเลย
แล้วก็มีพวกผู้ผู้เฒ่าผู้หญิงจั่งซี้แหม
โอ
อืมแต่ว่าเพิ่นก็โทรมาหาจั่งซี้แต่ว่าซุมอั่น
้ อืม
ซุมอั่น ซุมอั่นที่อั่นที่มักแบบว่ามักอยากเห็นโตเห็นหยัง มีอั่น <laughs> กว่าเราสิเซาคัก กว่าสิย้าน มีผีบ้าบ่พอคือจั่งไอ้โตบักโตนั่นแหม พู้นน่ะอยู่บ้าน
โอ้
บาหัวเลยกุดน้ำใสพู้นน่ะ
จ้า
มีอยู่สองคนโทรมาบัดนี้จั่งใดจั่ง
เอฟซีติงมอง
อั่น
<laughs>
ผมสิเอาของไปฝากจั่งซี้แหม
อืม
บ่กล้าออกไปเอา อั่น ใช้อีมันเปิดเพลงน่ะ อั่น อีมาเปิดเพลงให้ อั่น ที่อั่นผัวมันมาส่งน้ำแข็งอ้วนอ้วนอยู่นำเขาอีเตี้ยนั่นน่ะ เป็นที่ว่าเป็นผู้จัดการอยู่โรงน้ำแข็ง
อือฮึ
ไอ้ ไอ้อ้วนอ้วนอ้วนมาส่งน้ำแข็งบ้านเราอั่น สุขสมนึกแหมรถปิกอัพ
จ้าจ้า
อืม
คันน้อยน้อยนั่นล่ะ
จ้า
นั่นล่ะแฟนเลาผู้งามงามเดะแต่กี้แต่เป็นสาวนี่ อันนั้นล่ะอีนางนั่นล่ะมาเป็นผู้มาเปิดเพลง
ไว้ไหน
จัดอยู่สถานีบ่ได้เปิดเอาเองเดะ มันสิมีอั่นห้องติดกัน สถานีนี่บ้านหนองหญ้าฟ้อง ผู้ผู้ผู้เปิดเพลงต่างหาก ผู้เว้าต่างหาก
อื
อือฮึ
อยู่คนละห้องแต่ว่าติดกันแล้วยามนั้นเราก็
ม
เขาขอมาผู้นั้นก็เป็นผู้จด แล้วเป็นผู้ถับคันเราสิเปิดจั่งซี้เขาก็เปิด
โอ้
ได้พักผ่อน
อืมแล้วเขามาฝากของให้สาวนั่นไปเอาให้ติ
เออ แต่อันสาวนั่นสวยเดะ อันผมอยากเห็นหน้า ตัวจริงเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ออกมาดอกนางนั่นก็เว้าเป็นเป็น
สาวภูเวียงติ
อืม
บัดนี้ไปเบิ่งหยังตากะเขๆผู้ดำๆเนาะผู้เอามาฝากบัดนี้พากันมาสอนให้กันฟังเอากบกับปลามาฝากบัดนี้ไม่ไปสิเป็นปี
โอ้เอฟ ซี แหม
สวนกันเนาะอีนางชื่อว่าอีนางกีบติฮะอี
อืม
อืม
นางกีบนี่ล่ะ อันอัน ตะกี้ได้โฆษณาฮ้อนให้แม่เขายี่น้องนี่ล่ะขาย
อืม
ปลาไปปลาแดกปลาร้าตะกี้เขาขาย
อืม
แม่นหมดล่ะในภูเวียงบ้านโฆษณาหมดตู้นี่เจ้าเอาโลดแต่ว่าเป็นคลิปของเจ้า
<chuckles>
นั่นล่ะถ้ากันหัวมันสั่นโอ้ยกูบ่เอาเด้อคันสิมามักกูรุ่นนี้ว่าติอันตากะเก๋ๆไว้หน้ามาตั้งนี่ตาไปตั้งพุ่นว่ากันจอกันตั้งเนาะตัวนี่ล่ะ ยังจำได้เลยเนาะบ้านมันกูนำใส่ซื้อบ้างได้บุ
สิโทรมาซุมื้อเลยแม่นบ่
หวายโทรฮอดยามบ่เว้าก็โทรมาเข้าเบอร์เนาะ
โอ้
เอาบ่ให้เบอร์ส่วนตัวปานใดยังมาถามเบาอยู่เนาะมาถามเบาแล้วแล้วแบบว่าเขาก็ต้องรู้แม่นบ่อันอัน control นั่นน่ะเขาต้องรู้ว่าเบอร์เพิ่นคันมันมาเบิ่งมันมาเบิ่งในหน้าสถานีเลยเขาก็เขียนไว้เนาะ
จ้า อือฮึ
นักจัดรายการต้องติดรูปไว้พร้อมมีเบอร์พร้อมเด้ค่ะบ่มาเขาก็สิโทรถามว่าเป็นหยังบ่มามื้อนี้
โอ้ เขาเขานำมาเบิ่งอยู่อั่นบอร์ดเลยแม่นบ่ว่าเป็นจั่งใด
มันมันมาเบิ่งแต่มันมาเลิกลักเบิ่งยามใดแล้วผู้ใดสิเอารูปผู้ให้ไปติดเนาะก็เอารูปเจ้าของไป่ติดไว้
นี
เอ้ยดังจนว่าอั่นประกวดอยู่อั่นปากซองอั่นที่เปิดเลิกภูเวียงเฮาก็เฮาได้ที่หนึ่งเนาะหลาย
นี
อื่ม
ๆบ่ได้จั่งใดอั่นอันผู้ผู้ผู้ส่งกับอันผู้อัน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 เทนั่นนายกเทศมนตรี บ่คันข้อยบ่ได้ที่หนึ่งข้อยบ่ไปเป็นให้เจ้าดอก เขาล็อกไว้เนาะ
แล้วเลยให้เลยติ
นางงามล็อกเขาว่า
โอ้นางงามหลอกของแท้ตัวนี้
ข้อยบ่ได้ที่หนึ่งข้อยบ่ไปเด้อ ชุดก็เพิ่นไปหามาให้เองเนาะเราอยากกันเราอยากเอาขึ้นประกวดล่ะ เปิดโลกภูเวียง
อืม
สี่สิบแปดคนเนาะ
เพื่อน
แต่ชื่อก็บ่รู้จักเนาะอันอันผู้ไปสมัครให้เอาชื่ออีเหล่นเห็นไหมไม่ชื่อมึงเล่นสั่นเอาชื่อกูกูคือบ่รู้จักว่าติ
อืมหนึ่งในสี่สิบแปด <laughs> บ่ฮู้ว่าชื่อเจ้าของกันเนาะเขาประกาศ <laughs>
ว่าชื่อเล่นแหมจั่งใดจั่งไปหาตั้ง
ฉายาแหมเออ
โอ้ฉายาฉายานางงามอืม
อืมชื่อเล่นจั่งซั้นชื่ออีหลีจั่งซี้รู้แต่เบอร์เนาะ เขาพ่อใหญ่อั่นทวีเพิ่นแฮ่งเป็นคนเว้าตลกเนาะอั่น
ภูทวีศรีพัฒน์
เออ เพิ่นแฮ่ง แซวเก่งเนาะ